สินค้าเกษตรราคาตกต่ำเพราะอะไร ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Worapas Live รายการที่เปิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างอิสระเพื่อหาทางออกที่ดีกว่า ครับ ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำเพราะอะไร ปัญหานี้เป็นปัญหาคลาสสิกระดับประเทศของไทยนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยถ้าสัก 40-50 ปีย้อนหลัง เราจะเห็นว่าสินค้าเกษตรเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของไทย แล้วก็สามารถที่จะทำรายได้เข้าประเทศในมูลค่าที่สูงนะครับ 80-90% ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมด 50 ปีย้อนหลังมาถึงปัจจุบัน สินค้าเกษตรมีมูลค่าการส่งออกประมาณ 10% ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมด จริงๆแล้วสินค้าเกษตรส่งออกน้อยลงหรือเปล่า มูลค่าลดลงหรือเปล่า ก็ไม่ถูกต้องทั้งหมด ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ สินค้าเกษตรยังส่งออกได้มาก แต่ว่าสินค้าอย่างอื่นส่งออกได้มากกว่า สาเหตุหลักที่ทำไมทำให้มูลค่าของสินค้าเกษตรไม่เพิ่มขึ้นทั้งๆที่โลกเปลี่ยนแปลงไปมาก อาหารเป็นเรื่องที่สำคัญในโลกมากนะครับ สินค้าเกษตรเป็นสินค้าที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ด้านอาหารของโลกนะครับ ยังสำคัญ ข้าวแพงขึ้นในระดับผู้บริโภค แต่ระดับของผู้ผลิตที่เป็นชาวนาทำไมราคาถึงตกต่ำเหมือนเดิม ฝั่งของภาครัฐก็พยายามแก้ปัญหาเรื่องต้นทุนการผลิตนะครับ มีการอุดหนุน มีการชดเชย มีการรับจำนำหรือประกันราคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าว เป็นอ้อย เป็นมันสำปะหลังนะครับ ลำไย หอมหัวแดงนะครับ เพราะฉะนั้นมาตรการต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่ส่งผลอะไรเลยนะครับ ไม่ทำให้ข้าวหรือสินค้าเกษตรราคาดีขึ้นในระยะยาวเลย แสดงว่ามาตรการเหล่านี้เนี่ย ไม่สามารถแก้ได้ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะครับกล่าวว่า คนที่ทำเหมือนเดิม แต่ต้องการ คำตอบแบบใหม่หรือว่าผลแบบใหม่เนี่ย คือคนบ้า จริงๆก็ใช่ครับ ถ้าเรายังคิด แก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำในวังวนเดิมๆนะครับชดเชย ราคาแก้ปัญหาฝนแล้งน้ำท่วมเพิ่มผลผลิต อันนี้เป็นการแก้ปัญหาเหมือนเดิม แต่หวังผลแบบใหม่ว่าจะได้ราคาดีขึ้น ซึ่งไม่มีทาง ดีขึ้นแน่นอน ระยะเวลาพิสูจน์มาแล้วนะครับ ถ้าทำเหมือนเดิม คำตอบเหมือนเดิมครับ ทีนี้ราคาสินค้าเกษตร จริงๆแล้วราคาตกต่ำเพราะอะไร สินค้าเกษตรเนี่ยถ้าเราขายเป็น ปัจจัยการผลิตหรือว่าสินค้าขั้นต้นนะครับอย่างเช่นว่า ปลูกข้าว แล้วก็ขายข้าวเปลือก ก็จะได้ราคาถูกปลูกมันสำปะหลัง ก็ขาย มันสำปะหลัง นะครับขายหัวมันปลูกอ้อยก็ขายอ้อย ปลูกผลไม้ก็ขายผลสด ถ้าขายได้แค่นี้ ราคาก็แบบนี้แหละครับตกต่ำเหมือนเดิม เพราะจริงๆแล้วราคาผลผลิตการเกษตร นะครับถ้าจะยกระดับราคาได้ ต้องมีการแปรรูป นะครับ ถ้าข้าวเปลี่ยนเป็นข้าวหลาม ก็จะราคาหนึ่ง นะครับเปลี่ยนเป็นขนม ก็จะยกระดับราคาขึ้นไปอีก แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเหล้า เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก็จะราคาสูงที่สุด นะครับ อ้อยเหมือนกันนะครับ ถ้าขายส่งโรงงานก็ได้ราคาเท่านี้แหละครับ เพราะราคาน้ำตาลไม่ได้เพิ่ม แต่ถ้าขาย เป็นน้ำอ้อยนะครับคั้นออกมาใส่ขวดก็จะได้ราคาดีขึ้น แต่ถ้า ทำ เหล้าอ้อยนะครับ นะ หรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากอ้อยเนี่ย ก็จะได้ราคาสูงที่สุด นะครับ นะน้ำตาลมะพร้าวก็เช่นกัน ผลไม้ นะครับ ก็สามารถที่จะแปรรูปเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ แล้วถ้าขายในชุดของ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย จะได้ราคาสูงสุด เพราะฉะนั้น ปัญหาจริงๆของ ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ คือปัญหาที่ ชาวบ้าน ที่เกษตรกร ไม่สามารถแปรรูป ผลผลิตการเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นอ้อย นะครับ เป็นมะพร้าว เป็น ผลไม้ต่างๆให้มีมูลค่าสูงสุดก่อนจำหน่ายได้ นั่นเพราะ ถูกผูกขาดทางการค้า แล้วก็ไม่ใช่ต่างประเทศผูกขาดเรานะครับ เรามีกฎหมายผูกขาดทางการค้า ในประเทศเราเอง นะครับที่เอื้อกลุ่มทุน กลุ่มนายทุน นายทุนทำเหล้าได้ ไม่กี่บริษัทหรอกครับ เหล้า หรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มูลค่าแสนแสน500,000 ล้านเนี่ยอยู่ในมือของไม่กี่บริษัทชาวบ้านเข้าไม่ถึงเลย นะครับ ถ้าจะทำต้องอย่างนั้นอย่างนี้ คือสร้างมาตรฐานเกินจริง นะครับสร้างความยากลำบาก ให้ผู้ประกอบการรายย่อยหรือว่าชาวบ้าน ไม่สามารถทำได้ นี่คือรูปแบบของการกีดกันทางการค้าพรบสุราเนี่ยถือว่า ทำลายโครงสร้าง ราคาสินค้าเกษตรมากที่สุด นะครับไม่ใช่ฝนแล้งน้ำท่วม ไม่ใช่ ราคาปัจจัยการผลิตสูง นะครับแต่เป็นการ ยึดเอาภูมิปัญญา ไทยภูมิปัญญาชาวบ้าน ไปผลิตสินค้าของตัวเอง นะครับโดยการผูกขาดทางการค้าผ่านข้อกฎหมายพรบสุรานี้นะครับ ท่านลองคิดดูนะครับว่า ถ้า ตลาดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มูลค่า 500,000 ล้าน ตกมาใน มือของพี่น้องเกษตรกรชาวบ้าน ที่มีภูมิปัญญาในการผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ไม่ว่าจะเป็นจากข้าว จากอ้อย นะครับ จากผลไม้ต่างๆมูลค่าเหล่านี้จะกระจายสู่ คนไทยทันที จะสนับสนุน การท่องเที่ยวทันที เพราะว่า เหล้าแต่ละที่ถ้าขึ้นเหนือก็ต้องเหล้าข้าวโพด ไปอีสานก็สาโท เหล้าเด็ดนะครับไปใต้ ก็มีเหล้าขาว นะครับ ไปภาคกลาง ก็มีเหล้าดีๆทั้งจากอ้อยจากข้าว เยอะแยะไปหมด นะครับ นักท่องเที่ยว จะมีความสุขมากแค่ไหน ไปที่ไหน ชิมเหล้า ที่เป็น signature ของพื้นที่ แล้วชาวบ้านก็ขายได้ การท่องเที่ยวก็จะบูมขึ้น นะครับ อันนี้คือแค่ปีกเดียว แต่ที่สำคัญนะครับ อุตสาหกรรมการผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย ในไทยก็จะเจริญขึ้น เพราะตอนนี้มีแค่ไม่กี่บริษัทก็ไม่ได้พัฒนาอะไร นะครับ แถมบางบริษัทยังนำกากน้ำตาล มาทำเหล้าให้คนไทยกินอีก นะครับ ซึ่ง ก็ไม่น่าจะส่งผลดีกับ สุขภาพคนไทยนะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ของไทยควรจะเป็นรายการสินค้าชั้นนำที่ส่งออกต่างประเทศ นะครับ ญี่ปุ่นยัง มีเหล้าส่งออกนะครับ มีทั้งสาเก มีทั้งวิสกี้ ฝรั่งเศสถ้า ส่งออก องุ่นสดคงได้ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ที่เขา ทำเงินได้คือส่งออกไวน์ แม้กระทั่งอเมริกาก็ยังเป็น ไวน์โลกใหม่ก็คือ ซึ่งไวน์โลกใหม่หมายถึง เดิมอเมริกาไม่ได้ผลิตไวน์เป็น สินค้าส่งออกที่สำคัญ แต่เขาเห็นว่าตลาด แอลกอฮอล์ ในตลาดโลกเนี่ยมีมูลค่าสูงมาก เขาจึงส่งเสริม การปลูกองุ่น แล้วก็ผลิตไวน์ ไวน์อเมริกันจึงเป็นไวน์โลกใหม่ นะครับ เช่นเดียวกับชิลี ที่เห็นโอกาส ในตลาดโลกเช่นกัน ก็มีไวน์ชิลีออกมา สู้กับ ไวน์ในโลกเก่าที่อยู่ฝั่ง ฝรั่งเศสฝั่งยุโรปนะครับ นี่คือโอกาส แม้กระทั่งจีน ก็ดันเหมาไถขึ้นเป็นเหล้าประจำชาติ แล้วปัจจุบัน เหมาไถก็เป็นเหล้าที่ อยู่ใน list ของการสะสมมีมูลค่าสูงมาก ต่างจากประเทศไทย นะครับ ที่ ทุกประเทศพยายามที่จะแปรรูปสินค้าเกษตรแล้วค่อยส่งออกมาขาย ต่างจากประเทศไทยที่ มีกฎหมายผูกขาดทางการค้าที่เรียกว่าพรบสุรา กฎชาวบ้านไม่ให้ทำ นะครับ เพราะฉะนั้น จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมสินค้าเกษตรไทย จึงราคา ตกต่ำตลอดเวลา เพราะใช้ประโยชน์ไม่เต็มที่ แปรรูป ไม่ได้มูลค่าสูงสุด ก่อนจำหน่าย นะครับ ท่านลองคิดดูว่าถ้า ไม่มีพรบสุรา นะครับ มีกฎหมายอื่นที่เปิดโอกาสให้ชาวบ้าน ให้คนไทยที่มีความรู้ความสามารถ ในการ ทำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทำขายได้ ปริมาณการใช้ผลผลิตการเกษตรจะมากขึ้นแค่ไหน จากเดิมที่ใช้ บริโภคเป็นข้าวสุกข้าวสวยเป็นขนมอย่างเดียวเนี่ย เมื่อถูก ใช้ผลิตเหล้าด้วย ท่านคิดว่าจะ มีความต้องการใช้วัตถุดิบมากขึ้นไหม มากขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้น ราคาก็จะสูงขึ้น ถ้าขายข้าวได้ราคาดี ขึ้นนะครับ ก็จะส่งผลให้ พี่น้องเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวปลูกอ้อยปลูกผลไม้ ได้ดีขึ้นด้วยเช่นกัน นะครับ เพราะฉะนั้น ราคาสูงสุดอยู่ที่การแปรรูป คนไทยทุกคน ต้องแปรรูปผลผลิต การเกษตรที่ตัวเองปลูกได้ ให้ราคาสูงสุดก่อนจำหน่ายได้นะครับ นี่คือโอกาสแล้วก็จะเปลี่ยนโครงสร้าง ราคาสินค้าเกษตร ไปตลอดกาล นะครับ เพราะจะไม่มีใครบอกว่า ปลูกข้าว เพื่อขายเป็น ข้าวนึ่งข้าวราคาถูก แต่เขาจะบอกว่าผมปลูกข้าวพันธุ์นี้เพื่อที่จะเอาไปทำเหล้ายี่ห้อนี้ ปลูกอ้อยพันธุ์นี้เพื่อที่จะเอาไปทำอ้อยยี่ห้อนี้ ปลูกผลไม้ชนิดนี้พันธุ์นี้เพื่อจะเอาไปทำไวน์ นะครับ มัน ต่างกันเยอะครับ ระหว่างการปลูกแบบ มีเป้าหมาย การใช้ กับการปลูกแบบ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร วันนี้ สินค้าเกษตรปลูกแบบไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ปลูกข้าว ก็ไม่รู้ว่า จะเอาไปทำอะไร นะครับ ก็ปลูกขายแข่งในตลาดล่างในตลาดโลก แข่งกับเวียดนาม แข่งกับอินเดีย นะครับ แข่งกับจีน ซึ่งก็สู้ลำบาก เพราะว่า ข้าวไทย มีต้นทุนที่สูงกว่า นะครับ แต่ถ้าเรา แปรรูป ข้าว แปรรูปสินค้าเกษตร ข้าวมันสำปะหลัง อ้อยนะ อ้อยนะครับ ผลไม้ต่างๆ เป็นแอลกอฮอล์แล้วค่อยขาย นะครับ ผลักดันการส่งออกพัฒนา สินค้านี้ ให้โลกรู้จัก ก็จะเป็นโอกาสทางการตลาดที่สูงมาก แล้วที่สำคัญ ไทยก็จะได้มี เหล้าประจำชาติ ไว้รับแขกบ้านแขกเมืองสักทีนะครับ ยกเลิกพรบสุรา แล้วราคาสินค้าเกษตรจะดีขึ้น ท่านมีข้อคิดความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ